สวัสดีค่ะแม่แอน
อืม
ตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังหลงอยู่ในสยาม
คลิปที่แล้วพาไปกินเคฟป้าเฉยมา
ใช่ใช่ใช่
ยังไม่พอใจ
ยังไม่พอค่ะจริง
ไง
ๆ จุดประสงค์ที่เรามาไอคอนสยามวันนี้เนี่ย เรามาเพื่อขนมอย่างหนึ่ง ซึ่งเรากำลังเดินหาเขาอยู่
อืม
เขาบอกว่าอยู่ชั้นจีค่ะ ตรงโซน
ขนมอะไรคะ
เป็นพุดดิ้งเค้กรสชาเขียว
ยี่ห้ออะไรบอกไปเลย
Toku Dessert
Toku Dessert อ่ะ
ใช่
ไปเขาบอกว่าอยู่ชั้น G ของสยามทาคิมายาใช่ไหม
ทาคาชิมายา
เออทาคาชิมายาอ่ะ แล้วมันอยู่ตรงไหนอะฮะ
ไม่รู้เราก็ต้อง
นี่อย่างนี้เขาเรียกทาชิมาทากาชิมายายังคะไม่ใช่ใช่ไหมป้าว่าต้องเข้าไปตรงเนี้ยแอน
เอาไปไปไปเดินดูกันก่อน
เนี่ยเนี่ยโทคุโทคุ
ไม่ อันนี้มันกินคัตสึนี่มันมันมันหมูทอดป๊าป๊า
อ๋อยี่ห้าชั้นเนี่ย
เราชื่อโทคุ
เรายังไม่ได้กินนาทีนะยี่ห้าชั้นน่ะฮะใจเย็น <laughs> เพิ่งกินในนี่มาอ่ะ
เนี่ยมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละมั้ง
นี่ไง อ่า
แถวนี้จะเป็นโซนที่แบบขายของญี่ปุ่นเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ
มันมีของกินเยอะจริงๆนะ
เฮ้ยนี่น่ากินนะเนี่ย
เนี่ยไอติมฮอกไกโดเนี่ยฮะ ดูดูดูก็ปาดก็ปาดอ่ะอะไรตบมือเป็นลิงเชียว อะไร
เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอไหน อ๋อ นี่เหรอที่ตามหาเนี่ยเหรอ่
ใช
สามร้อยกว่า อ๋อ
คือต้องบอกว่า
อร่อยอันนี้อร่อย
อร่อย เพราะว่าเราเคยมีคนซื้อมาฝาก
มาฝากน้องเพชรน้องเพชรซื้อมาฝาก
ซื้อมาฝากหกถ้วย
น้องเพชรเพจไปโดนซื้อมาฝาก
พ่ออินแม่แอนฟาดหมดเลย ไม่แบ่งให้เกดไกลกินเลย
เออ เที่ยวนี้ก็ไม่ต้องกินหรอกเปลือง
หนูไม่กิน หนูไม่ค่อย
ฮะ ดูดู
อันนี้จำได้ปะใช่ค่ะ
วันนั้นเรากินอะไรอร่อยนะ
วันนั้นเรากินจริง ๆ ก็อร่อยทุกรสเลยนะ
เหรอเออเออซื้อมาตัดตัดกันก็ได้จำไม่ได้
แต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้กินช็อกโกแลตอ่ะ ไม่เอาเนาะเอาชาเขียว
เออเออ
ชุดเดียวไม่พอกิน
จริงฮะ จริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ยเวอร์มากเลยอ่ะ เดี๋ยวมาซื้อใหม่ก็ได้มั้งนานๆที เกณฑ์เปิดกระโปรงออกมาลูก อันเดียวก็พอนะอันเดียวพอ
ถ้าซื้อเกินสี่ร้อยเขาลดอีกห้าสิบบาทนะ
ก็ซื้อกระป๋องเดียวไง เพิ่มอีกอันหนึ่ง
มันไม่คุ้มอ่ะ
ไม่คุ้มอีก
เอา
หนึ่งกระปุกเอาช็อกโกแลตไปชิมดิมีช็อกโกแลตให้ชิมไหมครับ เออเอามาชิมก่อนมา ขอชิมทั้งกระปุกเลยไม่ได้เหรอ
เงินฟ้าขอ
พี่ พี่เขาก็เกินไป
ก็อร่อยอ่ะ
เอาไงอ่ะ
อ่ะก็ได้
อืม
เอาชาเขียวสามรสนะคะ
นี่เขาเรียกอะไรรู้ป่ะเหยื่อการตลาดเนี่ย เป็นเหยื่อการตลาด นิดนึงนิดนึงก็ขออีกหน่อย เป็นไงป้าป้าเหยื่อการตลาดหน้าบานดู อันนี้ตรงตรงนี้ไม่มีเก้าอี้เหรอครับที่นี่ ไม่มี
ไม่เอา
ฮะเข้าเข้าซอยนี้
ฟ้า ไปกินที่บ้านดีกว่าค่ะ
กินที่บ้านเหรอ กินที่บ้านต้องลดราคาหน่อยดิงงงง
ปลานี่
ฮะเขาบอกรีบๆไปได้แล้วไป
เออหนวกหู
เออ โนโกโนโก
ไป
อ่า
อยู่อ่ะ ต่อจากเมื่อวานนะคะ คือเราไม่ได้แบบกินทันทีนะคะ นี่เปิดกล่องมาเขาจะมีผงชาเขียวไว้อย่างนี้ เราก็ต้องจับคู่ให้ดีนะ เพราะว่าแต่ละอันน่ะ มันจะใช้กินคู่ไม่เหมือนกัน
มันแพงเหมือนกันเนาะ
กระปุกละร้อยสี่สิบ
เออ ต่อให้ลดแล้วก็ยังแพงอยู่ดีอะ
ใช่
อืม
นะ แล้วก็จะมีอันนี้ที่แบบเราไม่ได้ครบเซตนะคะ
นี่รสช็อกโกแลต
ก็จะเป็นโกโก้ ต้องยอมรับว่า packaging เขาดูดีเนาะทั้งหมดเนี่ยก็จะมีสี่รส
สำเร็จ
อันนี้เป็นมัทฉะ อันนี้เป็นเกนไมฉะ อันนี้โฮจิฉะ แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ เป็นท็อปปิ้งวาง เดี๋ยวเราจะเปิดทั้งสี่ถ้วยพร้อมกันเลยเนาะ
จ้ะ ตอนนี้เราเปิดไทยท็อปปิ้งพร้อมที่จะกินแล้ว อาจจะกินอะไรก่อนเกส
มัทฉะก่อนแล้วกันคือมันขมบางทีเกสอาจจะขม
มัทฉะแล้วเราจะ ผมท็อปปิ้ง
ข้างบน ต้องกินตักลงไปลึกๆ
ใช่
อ่า แล้วเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวแม่จะตักที่ที่เป็นเนื้อเนื้อให้ดูนะ
เนื้อเป็นเป็นยังไง
มันจะมีเป็นเหมือนชั้นเค้กอะค่ะ เนื้อเนื้อเค้ก
อ๋อ โอ้โห
ด้วย
อร่อย
อืม
ดีไหม ดีเหรอ
ดีคือ
อ่า
ไม่หวาน หอมชาเขียว มันจะมีกลิ่นลักษณะของชาเขียว ชาเขียวดีๆ มันจะมีกลิ่นคาวเล็กๆอะเกสรู้สึกไหม
อืม
คาวของชาเขียวอะไรเงี้ย
ชอบไหม
แม่แอนว่าอร่อยนะคะ แต่กระปุกหนึ่งร้อยสี่สิบห้าก็ราคาแรง
แต่อันนี้ผ่าน
ราคาแรง
เหมือนกันแต่เข้าใจว่าเขาแพงด้วยตัววัตถุดิบป๊าป๊าเพราะว่าอ่านเพจมาเขาคือนำเข้าผงชาเขียวจากฟุกุโอกะนะคะ
<laughs> เบบี้ เบบี้
อ่า
มาก็จะยุ่งเลย
ส่วนอันนี้เกนไมฉะนะคะ ตัวสีมันจะมีความอ่อนกว่านิดนึงนะอันนี้มัท
ใช่
อืม
ฉะเกนไมฉะจะเป็นสีเขียวอ่อน
เบบี้มอง
อืม
ชอบอันไหน
อันนี้
ฮะ
เด็กๆ น่าจะชอบมากกว่ามันจะมีความหอมหวานกว่า
ตกลงเอาไง
อันเนี้ยจะออกเข้มๆ
อันนี้ออกเข้มขม
อันนี้จะออก
หอมหวาน
ใส่หอมหวานกับหอม
ชอบอันไหน ชอบอันไหน
ชอบ
ส่วนอันนี้คือแม่แอนว่าส่วนหนึ่งที่มันมีความหอมหวานมันอาจจะเป็นเพราะตัวกรุบๆข้างหน้าด้วย
คือข้างบนนะคะ คือมันหอมมาก
เนาะใช่ปะ
กรอบกรอบกรุบ
อันนี้เกมเกนไมฉะสีมันก็จะดูไม่ค่อยน่ากิน ออกสี
ไม่รู้ว่าทำไมตอนแรกที่หนูหยิบขึ้นมาหนูอยากกินอันนี้สุดเลย
ออกสีสีแบบน้ำตาล เก็บน้ำลายหน่อยลูกขี้โคลน
เทาๆหน่อยไหม
อ่า
สีดินสีดิน
อืมอืม
สีดิน
ไง
ใกล้เคียงตัวนี้ แต่มันไม่มีความขมของผงชาเขียวข้างหน้า
หนูอะชอบสองอันนี้
อ๋อ
แอน
อันนี้คือแบบมันไม่ขมเกินไปแต่อันเนี้ยถ้า
โอเค
แอนชอบอันนี้นะ แต่แค่ถ้าเราไม่โรยผงอะรสชาติมันน่าจะดี
อืม
อืม
พอมันโรยผงมันก็ขมไป
อืมอืมอ่ะ สุดท้ายแล้ว ช็อกโกแลต อันนี้ อันนี้ป๊าป๊ากินไปละ ก็โอเค
เข้มมากเลย
ดีไหม
เป็นไง
เออเออหกหกหกมันตีกันหมดหรือยัง <laughs> สีรส
ไม่ตีไม่ตี
อ่า โอเคอ่ะ
โดยรวมก็อร่อย
ถือว่าอร่อยแต่แพงนะหาซื้อได้มีสามสาขามั้งมีเซ็นทรัลเวิลด์
ใช่ มีที่เซ็นเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลลาดพร้าว แล้วก็ Siam Takashiyama ที่ไอคอนสยาม
อืม
อืมอ่ะ
นะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์มีบาร์น้ำขายเครื่องดื่มด้วย
หาชิมกันดูแล้วกันเนาะแพงนิดนึง อ่ะวันนี้ไปแล้วดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
บ๊าย บ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้ง หรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง IG และก็ Facebook นะจ๊ะ